รีวิวโรงแรมที่มิวนิกค่ะ เยอรมันนะ เราพักที่นี่ที่เดียวเพราะว่าเราอยู่แค่ไม่กี่วันเองนะคะ โอเคเลยนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ โรงแรมชื่อว่า Eurostar นะคะ เดินมาจากสถานีรถไฟประมาณ 15 นาที ที่เราต้องเลือกไกลจากสถานีรถไฟ เพราะว่าเราจะต้องต่อรถบัสนะคะ FlixBus นะ จากมิวนิกนะคะ ไปเวโรนาเราเลือกที่นี่เพราะว่ามันใกล้สถานีรถบัสนะคะ โรงแรมใหญ่เลยเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดนะ ตั้งแต่ที่พักมาในทริปนี้นะคะ แบบเป็นทางการมาก เดี๋ยวจะให้ดูว่าในห้องมีอะไรบ้างนะคะ
เช็คอินแล้วเข้าห้องได้เลย
เลยค่ะ ชั้น 3 นะคะ 337
ที่นี่มียิมมีซาวน่าด้วยนะ
ใช่มีสระว่ายน้ำด้วย แต่ว่าเปิด 2 ช่วงเวลานะคะ เปิด 6 โมงถึงเที่ยง แล้วก็อีกช่วงจะเป็นบ่าย 2 ถึง 5 ทุ่ม
เดินทางมาไกลหน่อยแต่เราเลือกที่จะใกล้สถานีรถบัสเพราะเราจะเดินทางต่อ
ใช่ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปรถบัส ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน
นี่นะคะเราพักอยู่ห้อง 337 ชั้น 3 มาดูเข้ากัน
มา
สวัสด
ค่ะ
ี
มีต้อนรับค่ะ ห้อง 337 นะคะ เข้ามาถึงนะคะ เปิดเข้ามาเอ๊ะอันนี้มีอะไรไหม ไม่มี เปิดมาค่ะ ขวามือห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำ
กว้างมาก นี่นะ สุดแขน สุดแขน นี่มีอ่างอาบน้ำนะคะ แต่มีห้องน้ำ
ใหญ่โต
มีทิชชู่ โหใหญ่มาก มีโทรศัพท์ในห้องน้ำด้วยนะคะ มีไดร์ มี hand wash
เดี๋ยวก่อน
conditioner
ไม่ได้
ตรงในห้องน้ำก็มีอีกฝั่งนู้น
มีอะไร มี
น่าจะเรียง กันเลย แชมพู conditioner bath gel ค่ะ ครบ
โอเค
ผ้าเช็ดตัว ใหญ่มากเลยอ่ะ ไปเข้าไปดูในห้องกัน
ไปดูเตียง ห้องกว้างมาก
จริง
นี่อะไรคะ
ตู้เสื้อผ้าค่ะ และตู้เซฟค่ะ ไม้แขวน 5 อัน ตู้เซฟ
มีตู้เซฟ
นี่เตียงค่ะ
เขาถามเราด้วยว่าเราจะเอาเตียง
ใช่ว่าแบบเตียง เดี่ยวหรือเตียงคู่ ก็แบบแยกไปเลย
ใช่ วันนี้วันวาเลนไทน์แต่เราไม่ได้มาเป็น เรามาเป็นคู่แต่เราไม่ใช่คู่นะคะทุกคน เราเลยแยกเตียง <laughs>
ที่วางกระเป๋าค่ะ มีโต๊ะทำงาน งานก็ได้ เล่นคอมก็ได้ มี Wi-Fi เรียบร้อย
ไหนปลั๊ก
โคมไฟ ปลั๊กตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง มีกา ทุกคนตั้งแต่มายังไม่เคยเห็นกา
มีกาน้ำร้อน
ไหนหาตู้เย็นสิ นี่ค่ะ เป็นโรงแรมแรก
เฮ้ยเป็นโรงแรมแรกเยอรมันมีตู้เย็น
เราอยู่ ออสเตรีย โอ้โห
น้ำกินได้ไหมนะ
แล้วมีเครื่องดื่ม
แต่ไม่เป็นไร ถ้ากินเราก็แค่จ่ายตังค์ค่ะทุกคน
มีที่เปิดขวดมีโค้กหูขนมด้วย
ใช่ เราอย่าได้กลัว ถ้าหิวเราก็กินนะคะ
ใช่ค่ะ โหแต่ดีใจมากเลยอะมาแล้วเจอตู้เย็นกับกา อยู่ออสเตรียไม่เจอเลย
ข้างบนก็มี
นี่มีชากาแฟด้วยค่ะ
นี่คือมันเป็นระบบโรงแรม 100% จริงๆนะ เพราะมีโทรศัพท์มีอะไร
ใช่ นี่ค่ะวิวจากชั้น 3 ทาดา
ก็จะเห็นเพื่อนบ้าน Hello my friend
แล้วเดี๋ยวดูปลั๊กตรงหัวเตียง
ก็จะเห็นเกดเป็นเงาเลยนะคะ นี่มีปลั๊ก มีโทรศัพท์
ไหนปลั๊ก เห็นแต่สวิตช์
เราไม่เห็นมีแต่สวิตช์
หัวเตียงยังไม่เห็นอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ใต้โต๊ะ
อยู่ใต้
อยู่ใต้โต๊ะ2 อันฝั่งนี้2 อัน
อยู่ข้างล่างนะคะทุกคนก็ก้มหน่อย
ฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันน่าจะ ซ่อนไว้ ใช่ ปลั๊กอยู่ตั้งข้างใต้ฝั่งละ2ปลั๊กนะคะ โอเคเลย
น่าจะสลับกันว่าที่นี่พัก3 คืนเนาะแล้วก็เอาอันนี้มาพักแค่คืนครึ่งทุกคน ทำไมเราถึงคืนครึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อคลิปเรานะคะ
อันนี้แบบเป็นคลิปรีวิวโรงแรมนะคะ Eurostar
งั้นคืนนี้เราจะนอนดึกๆเพราะเราจะใช้ให้เต็มที่ก่อน
มียิมมีซาวน่ามีสระว่ายน้ำ
ใช่โอเค
เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดู ขึ้นไปดูจริงๆรีวิวให้ดูไม่ได้ค่ะมีคนใช้บริการอยู่นะทั้งยิมซาวน่าแล้วก็สระว่ายน้ำเลยนะคะทุกอย่างมันไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะมันอยู่ชั้นบนนะคะของโรงแรมแต่ว่าครบครันใครอยากไปว่ายน้ำก็ว่ายได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ว่ายเพราะว่าต้องเก็บของเนาะกลับมาคือเตรียมเก็บของนะคะขึ้นฟิกบัสนะไปอิตาลียังไงกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปเที่ยวด้วยกันต่อนะคะ